คุณไปลองอะไรมาครับ
ลองเครื่อง
ลองเครื่องนะครับ มาใส่ PIRANHA FLEXBAR นะครับกับ Royal Enfield Himalayan บอกเลยนะครับว่าโคตรดุนะครับผมใส่แล้วหล่อเท่นะครับสำหรับตัวเป็น slim bar หรือใส่ได้เลยตรงรุ่นนะครับผมไม่มีการดัดแปลงนะยึดกับแผงคอเดิมนะครับผมต่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมได้มิติรถแบบใหม่นะเดี๋ยวให้ดูท่าขี่ ท่าขี่ก็จะปรับเข้าหาตัวเข้าหาตัวอีกประมาณหกองศานะครับเทียบจากแฮนด์เดิมนะครับผมแล้วก็เรื่องของความยาวเนี่ยก็ยัง stable เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็การใช้งานพอตัวแฮนด์นะมีตัวยูรีเฮนตรงนี้หนุนขึ้นมานะครับเวลาคุณขับขี่ลงเนินถนนหลุมบ่อนะครับก็จะรู้สึกว่ามัน soft ขึ้นมือขึ้นนั่นเองเวลาขี่ออกทริปไปไหนมาไหนนะครับผมตัวนี้ก็รับจบเลยนะครับ สามพันแปดร้อย บาทรวมค่าติดตั้งอีกสี่ร้อยบาทเป็น สี่พันสองร้อย บาทก็จบเลยนะเป็นงานสีดำล้วนนะครับผมเป็นงาน pre-order นะครับลูกค้า สั่งเอาไว้นะครับผมนี่เป็นงานมีเอฟเฟกต์ควันด้วยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมใครที่สนใจนะครับ Royal Enfield สอบถามได้เพราะมันใส่ได้หลายรุ่นนะครับผมสำหรับตัวแฮนด์ผอมตอนนี้ก็มีของเข้ามานะครับจะมีสีแดงกับสีเทาใครสนใจก็สามารถมาสั่งซื้อได้หรือมาสอบถามที่แฟนเพจนะครับนัดคิวเข้ามาติดตั้งกันได้เลย
รุ่นไหนก็ใส่ได้หมด
รุ่นไหนก็ใส่ได้หมดนะครับเพราะช่างผมเป็นคนใส่นะครับ